เรายังคงอยู่ที่นครนายกนะคะ ต่อจาก EP ที่แล้ว EP นี้เรามาที่หมู่บ้านไม้ดอกไม้ประดับกันค่ะ
นี่ไงเยอะแยะเนี่ยพวงซ้ายมือก็พวงใช่ไหม เอ๊ะคนละพวง
ใช่ใช่
เขาขายเป็นพวงด้วยเหรออย่างเงี้ย
ขายเป็นต้น ใครก็ได้เอาไอ้เฟิร์นไปเก็บเลย
มึงดูชนเขานะ
ไอ้เฟิร์นแกนึกก็ไปยกไงขายเป็นพวง
แล้วก็จะไม่รู้ไหมว่าจะยกไปยังไงต้น
กูนึกว่าแค่กาญจนาคนเดียวนะนี่ยังมีเฟิร์น
ไม่ใช่ขายมยงชีพนะวันเนี้ย
นี่
ไม่ต้นอย่างนี้สวยที่มันเป็นแบบ
สกูจำได้ไหมยี่
เหมือนเห็ดเห็ด
ไปศรีสะเกษกลับมากับโซอีอ่ะแล้วก็ลืมไงก๊อกอะมันแค่โยกใช่ไหมยี่ก็ไปหมุนบิดไปสกูสกูก๊อกน้ำเปิดไม่ได้บอกมึงอย่าไปใกล้ไอ้หมวยมากเดี๋ยวนี้มึงก็เป็นไปแล้ว สกูก็พูดแบบเนี้ย
มันยังตื่นมาดู
ตื่นหรือเปล่า
ยังค่ะหายใจเลยฟิตฟิตแฟตอยู่ ไม่ตื่นดีก็ดีแล้วนอนนิ่งๆเลยเดี๋ยวมันปีนไป
มันจะให้ดูต้นไม้
เฮ้ยระวังตายเว้ย
อ๋อ
ว้าว สวยจังเลย โหต้นพริก แล้วที่บ้านพริกคือดกมากแล้ว ต้นเฟิร์น
อันนี้อันเดียวกันไหมคะสองอันเนี้ย เขาบอกว่าแป๊ก
อ๋อเป็ดทุกอย่างอ่ะลูก อะไรใดๆก็เป็ดหมดอะลูก โหนี่สวยมาก อันนี้น่ารัก
ใหญ่มองไกลๆใหญ่ใหญ่กับที่มันออกดอกต้นนี้มันสวยนะ
<laughs> กวนไผ่กวนอิมอะค่ะ
ฮะ
ไผ่กวนอิมมันคือไผ่กวนอิม น่ารักจัง นี่เขาจัดช่อให้น่ารักมากมีน้องหมาด้วย นี่สวยอ่ะ
โอ้นี่เขาอะไรปะการังชมพูอ่ะน่ารักดีเนี่ย
เนี่ยเหรอ
เออน่ารัก
อ๋อ ตัวละ200
หนอกแปะ
หน่อแปะ
มาดูอย่างนี้
หน่อแปะ จินต้าจิ๋วแปลว่า200ก็คือป่ายเลี้ยงป่ายนี่
หนอกแปะหนอกแปะแต่มันน่ารัก
อันนี้ก็สวยนะคะ
มันจะใหญ่กว่านี้อีกไหมคะเนี่ย
บิโกเนีย
สวยดีอ่ะ กำลังชมพูกระจุ๋งกระจิ๋ง
น้องน่ารัก
โอ้ อย่างไรมือ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอะลูก ดูฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็จะมีต้นใหญ่หน่อย ทางนี้ก็จะมีต้นกระบองเพชรเยอะหน่อย ซื้อของตกแต่งบ้านกันอีกแล้วค่ะ ทางผ่าน หูยคุณตา คุณตาไปไหนอะ ไปทำเศษสเต็กหรือเปล่า ที่บ้านเพาะไอ้ต้นนี้ไม่รู้รอดบอก กลับไปดู ต้นนี้สวย อะไรนะคะ
นี่จะเป็นรถเข็น
โอเค
รถเข็น
มาอีกส่วนหนึ่งเข็นยังไงล่ะดูทาง
เฟิร์นดูมีกี่อย่างนะเฟิร์น
<laughs>
เอารถเข็นเลย
มันเข็นไม่ได้
ไม่ดีนะไม่ได้อุ้มหยางยายหมดแรงเนี่ยเซ
มาอุ้มให้ป่ะ
แรง ไปพูดสีดู ไม่ไหวทางเดินก็เล็ก นี่ไงเมื่อก่อนคนชอบกบมรกต
อืม
อ่ะ
สวยดี
อุ้ยอันนี้ดีที่มันไต่
แนบอุรา
<laughs>
ชื่อแบบ
ที่น่ารักใช่
แนบศพมาก <laughs> คุณตา
ทวดไม่ไหวแล้ว
มาเดี๋ยวเฟิร์นอุ้ม
เฮ้ยเฟิร์นเขากวาง
หืม
ในถนนเส้นหมู่บ้านไม้ดอกไม้ประดับนอกจากจะมีจำหน่ายต้นไม้ดอกไม้ ปุ๋ยดินกระถางต้นไม้สองข้างทางตลอดเส้นนะคะ ก็ยังมีร้านอาหารร้านกาแฟน่ารักชื่อว่าสวนป้าอินค่ะ ที่นี่ก็ยังมีจำหน่ายต้นไม้แล้วก็อาหารด้วยนะคะ อาหารก็มีทั้งอิตาเลียนอาหารไทย กาแฟเบเกอรี่ไอศครีมนะคะ ที่นี่ก็คือครบวงจรอยู่ในที่เดียวนั่นเอง สถานที่แห่งนี้นะคะ ก็ครั้งแรกค่ะที่มา แต่ว่าคุณแม่กับคุณยายมาบ่อยนะคะ คือคุณยายมีเพื่อนอยู่นครนายกนะคะ อยู่ Royal Hill ก็จะมาแวะถนนเส้นนี้มาทานอาหารนะคะ ถือว่าอาหารโอเคค่ะ รสชาติถูกปากคุณยายคุณแม่นั่นเอง <laughs> แล้วก็ยังมีสวน มีดอกไม้ มีต้นไม้ คือมองแล้วสบายตานะคะ อีกทั้งยังมีบ่อปลาทอง บ่อปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟคือตัวใหญ่มากๆเลย เขาทำบ่อได้สวยงามมากนะคะ เห็นแล้วแบบอยากมีบ่อแบบนี้ที่บ้านจัง เราได้เดินชมสวนชมบ่อปลาคาร์ฟได้สักพักหนึ่งนะคะ เราก็เข้าไปที่ในร้านนะคะ ร้านอาหารตกแต่งได้น่ารักมาก มีมุมหลายมุมที่สามารถถ่ายรูปได้นะคะ แสงไฟคือแบบสีส้มถ่ายแล้วแบบหน้านวลมาก พอเข้ามาถึงในตัวร้านนะคะ สิ่งแรกที่สั่งก็คือไอศครีมราสเบอร์รี่ค่ะ คืออร่อยเปรี้ยวสะใจมาก ต่อจากนั้นนะคะก็สั่งพิซซ่าผักโขมอบชีสนะคะ คือไม่มีใครทานกับเราด้วยเลย <laughs> ผู้ใหญ่คือเขาไม่ชอบกันยกเว้นคุณตาค่ะ ช่วยทาน1ชิ้นที่เหลือห่อกลับบ้าน ในขณะที่เรากำลังอร่อยอร่อยกับพิซซ่าผักโขมอบชีส ยังก็นั่งรอเราอยู่ข้างนอกนะคะ นั่งเล่นชิงช้าอยู่นั่นเอง หลังจากนั้นเราก็มุ่งหน้ากลับกรุงเทพกันค่ะ ก็จบทริปนครนายก1วันนะคะ